สวัสดีครับ คลิปนี้เราไปดูวิธีการอัปเดต FIFA Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก็โดยผ่านตัวแอปพลิเคชัน Cool App นะครับผมก็ทำการติดตั้ง Cool App เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามานะครับ หน้าแรกนะครับเอ่อแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ ไปที่เมนูเอ่อค้นหานะครับที่แว่นขยายครับกดเข้ามาครับผม เอ่อเสร็จแล้ว เมนูถัดมานะครับ เราทำการเอ่อพิมพ์คำว่า FIFA Mobile นะครับ พิมพ์เข้าไปครับในการ search หาครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็คือเลือกที่ FIFA Mobile เกาหลีนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับผม แล้วก็คลิกที่เมนู ฟีฟ่าโมบายเกาหลีนะครับ คลิกเข้ามาครับ ลำดับต่อมานะครับ มาที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าอัปเดตนะครับทำการกดอัปเดตได้เลยครับผม ทำการอนุญาตครับ แล้วก็ รอทำการอัปเดตนะครับ รอติดตั้งทำการโหลดสักครู่นะครับ ระหว่างนี้เราก็รอไปนะครับผม ติดตั้งได้เลยครับ เมนูถัดมานะครับ เราทำการกดอัปเดตเลยนะครับผม ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ โปรแกรมจะทำการสแกนนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการ เอ่อเปิดขึ้นมาครับ มาที่เมนูเกมแล้วนะครับผม รอโหลดสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็ทำการโหลดไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยให้ตัวเกมทำการอัปเดตไปนะครับผม ก็เมื่ออัปเดตครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเข้าสู่เมนูโหมดเกมนะครับ ทำการกด ได้เลยครับผม กดบัญชีที่เราทำการยืนยันไว้ครับ กดเข้ามาครับ ก็ เข้าสู่โหมดเกมเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอัปเดตไม่ผ่านนะครับ ก็ดูวิธีตามที่แอดแจ้งไปนะครับผม ก็ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ